พี่รของคอทั้งสามคนแล้วก็วิดีโอคอลหรือว่าจะเป็นแบบการคอลกันเรียบร้อยเราจะให้บิลติ้งตอบแฟนคลับได้เลยโอ้ฮัลโหล หน่ครับรับใครชาวโคราชนอนได้คับน่ารักจริงๆนะครับนี่น uh, ั่งลงกับใครครับเนี่ยช่วยไม่บอกค่ะ a AI อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับนี่นี่มีมีอะไรอยากจะบอกไหมนี่ทุกคนก็คิดถึงดังเก่งมากใช่ทุกคนทุกคนังเมากักงมากคุณ็เก่งาเนะครับ ดูมาแอบดูมาในพิตเตอ,อร์เก่งมากเมากเลยครับคุณจุงอาเชนอ่ามีอะไรอยากจะบอกก่อนจากลากันครับผมเฮ้ยใช้คำผิดก่อนบายบายหวานใจสันซ่ อยากจะบอกว่าจุงคุยกับผมอย่างเดียวเลยอะ